จับ
มา
ปุ๊บเอ
มากันมา
อ หนึ่งจับ
หนึ่งสองเอาเอ้ย
จับอีลาเป็นกรรมการไปสองคนกรรมการย้ายตีกับตาเด้อปุ๊บอืม
เอาเอ้ยเอ้ยเอาใหม่ใหม่
เออ เอาขอ
มามาใหม่มาใหม่
อ่ะ
มาใหม่
โยนวางนี่
มาใหม่มาใหม่
อย่าเพิ่ง ทำมือทำมือช้าๆลูกอย่าอย่าตีเร็ว
เอาเอ้ย
จับมือนะ ดูดูดูอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะให้ยายบอกสตาร์ทให้ยายนับก่อนหนึ่งสองสามตึ้ม
เดี๋ยว
ตึ้ม ตึ้มเฮ้ย พี่พลอยได้สามแล้วนะ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะยืน
หนึ่งสอง
ไหม
อ่ะ
ปึ๊บ
ไอ้
เอ้ย เราเพชรเก่งอ่ะพี่พลอยนับนับเดี๋ยวอย่าพึ่ง
ไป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 
เดี๋ยวอยากให้ยายนับถึงสามก่อนโอเคไหมคะ
อย่าดีจับสองมือ จับสองมือจับสองมือ
อ่า อ่าอ่าบอกเท่าไหร่ก่อนหนึ่ง
อ้าวเอ้ย
สองสามฮึบจุ้ม จุ้มแม่
ไม่ ไม่
เออ โอ้โหเจ็บเจ็บไปก่อนเลย
หกเจ็ด
หกเจ็ดแล้วบอก
เออหอดหกหอดเจ็ดแล้ว
ปาด
ครับ
ปะโบ ปะโบ ปะโบ
เพชรพลอยเพชรพลอย
ปะโบ
เพชรพลอยไปเออ
อะปะโบ อะปะโบ
เอาดูดู
จ้ะ
เอาตั้งแต่
จ้ะ
ไอตัวนี้ อ๋อมันดังก็ตัวนี้ไหม
ว้า ไปดูโทรศัพท์ยายนะโดนโทรศัพท์ยายนั่นน่ะ โอ้ยกิริดกิริด
ที่หลังบ้านไหม
กิริดมาแล้วกิริด กิริดกับมา บ้านนี้ เรียบร้อยแล้วกิริดตัวนี้เต้าพ้อยว่าปานใดหรอกว่างเต้าเพชรเด้อบาทนี่ ได้แล้วกิริดมาได้ นั่น เอามา อย่าไปทำร้ายเขานะ โนโนน้องพลอยน้องเพชรอยาอยาเพชรจะไปทำเขา เพชรเอ้ย นั่นนั่นเฮ้ยเต้นขึ้นสูงเลยเห็นบ่ไม่แม่นแม่นใช่ล่ะไปเร็วๆกิริดไปเร็วๆฮะ ฮะ ไปไหน ไปไหนแล้วไปแล้ว
วิ่งเข้าไปนู่น
อืม
หามัน
หึเสียงหยัง
มามามาเอามาตี
ไหน ไหน
เสียง เสียงอะไร
ไหน ไหน ไหน
ไปไหน
ไปไหน
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
นี่
เออจิ้งหรีดจิ้งหรีดไปไหน
เอาทางนั้นมาตี
อากาศดีเนาะมื้อนี้บ่หนาว
โอ้ย
เออตรงนี้ได้
เดินเดินไปเดินไปเดินไปเดิน
เลือดเต็มเลย ตัวเล็ก
ยังคนเนี้ยเพิ่งเพิ่งเอาออกแต่คนเนี้ย
เดินไปเดินเดินเดินไปเดินไปแม่
ล้น มา
แม่แม่แม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่แม่
อะไร สองสามโอ้
โบ
ไว้มากวดอะไรเนี่ย อันนี้รุดแล้วนี่
ตุ้งแย่ว้า
เอ้ย
ยูยู
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
เออหันเสื้ออ่ะ